มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100 ล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับผมอยู่กับพี่สวัสดีครับ
อรพินค่ะสวัสดีค่ะ
ผม พี่อรพินครับผมมาจากที่ไหนครับ
มาแต่ศรีสะเกษจ้ะ
ศรีสะเกษนะครับผมเมื่อนี้ ว่าที่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์คนใหม่ที่ดิน3งาน50ตารางวาที่ดินตั้งอยู่ที่บ้านยัง
บ้านโชคอำนวยจ้ะ
เมืองโชคอำนวยตำบลกุดชมพูอำเภอ
พิบูล
มังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับยินดีต้อนรับคนศรีสะเกษครับ
ค่ะ
เข้าสู่เมืองอุบลราชธานี ครับผมไปเบิ่งที่หรือยัง
เบิ่งมาและจ้ะ
งามบ่
ก็งามอยู่จ้ะ
อ้าว
ก็โอเคจ้ะ
เป็นยังไง โอเคเนาะปรับปรุงเรียบร้อยนะครับพัฒนาเรียบร้อยแล้วครับแนวโน้มครับสิเฮ็ดอีหยังกับที่แปลงนี้
ค่ะ จะปลูกบ้านซื่อๆจ้ะ
จะปลูกบ้าน เฮ็ดอยู่กับครอบครัว
จ้ะ
นะครับผมมื้อนี้มากับใครนี่
มากับแฟน
มากับแฟนนะครับผมมิสเตอร์ยัง
สเวน
My name is oh you come from
Belgium.
Belgium ว้าวครับผมมื้อนี้ครับผมอ่ะพี่อรพิน แล้วเฮามื้อนี้มาว่างมาจำเนาะ
ค่ะ
วางมาจำเฮาจะทำการไปโอนนะครับอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ เมื่อใดครับ
วันที่18
18 วันจันทร์มื้อเนาะเจอกันที่สำนักงานที่ดินนะครับขาพิบูลมังสาหารอ่ะส่งมอบโฉนดก่อนละมาก่อนเอาไว้ก่อนนะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ